ถูกสั่งพักงานเรามีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนไหม ต้องบอกว่ามีกรณีที่นายจ้างมีสิทธิ์ไม่จ่ายเงินค่าจ้างเราด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกกรณีเสมอไป จะมีรายละเอียดที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยพลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ การสั่งพักงานจะมีอยู่ สอง กรณีนะคะ กรณีแรกคือ การสั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิด ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก กำหนดไว้ว่าห้ามนายจ้างสั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิด ยกเว้นว่ามีการกำหนดไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือว่าข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างงาน สั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิดได้ แต่ระหว่างนี้ก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพักงานได้ไม่เกิน เจ็ด วัน หลังจากที่สอบสวนความผิดแล้วผลปรากฏว่าลูกจ้างไม่ได้ทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กำหนดไว้ว่านายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ รวมถึงจ่ายดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย กรณีที่สอง คือการสั่งพักงานเพื่อลงโทษทางวินัย แล้วในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ก็มีการระบุไว้ชัดเจนว่าความผิดนี้สามารถสั่งพักงานได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง ถ้ามีกำหนดไว้ชัดเจนนายจ้างก็สามารถสั่งพักงานเราได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้างค่ะ รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาทีฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ